ก็จะถึงกาลเวลา ออกพรรษา แล้วก็ออกจาก การอยู่จำพรรษาของ หมู่ภิกษุสงฆ์ คณะครูบาอาจารย์ที่จำพรรษา ในแต่ละอารามแต่ละอาวาส หลังจากออกพรรษาแล้ว ท่านก็จะได้ ไปหาหมู่เพื่อน แต่ละสำนักหรือไปทำกิจส่วนตัวธุระของท่าน หรือไปหาเข้าป่าเขาลำเนาไพรบำเพ็ญภาวนา แล้วก็ ไปช่วยงานบุญครูบาอาจารย์แต่ละคณะแต่ละสำนักเหมือนกัน เอามือลง อย่างพวกเราเหมือนกันนี่เดี๋ยวออกพรรษาก็ พากันไป เก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวข้าวตัดอ้อยรับจ้าง ทำการงานต่างๆเข้าพรรษาก็ได้อันหนึ่ง เรียกว่าได้ฝึกจิตหัดใจ ขัดเกลาจิตใจของตนเอง นะ เพื่อให้จิตใจของพวกเรา ได้รับความแช่มชื่นเบิกบานสำราญใจ เข้าพรรษาฝนตก ต้นไม้ใบหญ้าก็ชุ่มฉ่ำเขียวชอุ่มสดชื่น เพราะมันได้รับน้ำได้รับความ ชุ่มชื่น ก็เลยได้ทำให้ต้นไม้นั้นเขียวชอุ่มสดชื่นขึ้นมานะเพราะว่าได้รับแร่ธาตุสารอาหารเพียบพร้อมบริบูรณ์ นะต้นไม้ใบหญ้าที่มันมีดอกมันก็ออกดอกสวยงามเปล่งบาน ต้นไหนที่มันมีผลผลิตเป็นผล มันก็ออกมาเป็นผลอย่างกับข้าวก็ออกรวงอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ย้อนกลับเข้ามาสู่กายใจของเราเข้าพรรษา มันได้ฟังอรรถฟังธรรม เข้าพรรษา มันได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นได้นั่งสมาธิฟังธรรมเจริญจิตตภาวนา ก็อุปมาเหมือนกับการประพฤติการปฏิบัติของพวกเราเนี่ย ที่มาทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนานี่ อุปมาเหมือนกับต้นไม้ มันได้น้ำ ต้นไม้มันได้แร่ธาตุสารอาหาร ต้นไม้มันก็แช่มชื่นเบิกบานขึ้น สดชื่น เขียวชอุ่มขึ้นมา จิตใจที่มีธรรม ก็จะมีความ สุขมีความสงบเย็นมีความ เยือกเย็นมีความสงบเย็นขึ้นมาภายในด้านของจิตใจ เห็นไหมจิตที่มีธรรมใจที่มีธรรมจะสุขล้ำจนวันตายจำไว้นะ จิตใจที่มีธรรมจะสุขล้ำจนวันตาย จิตใจที่ชอกช้ำเพราะมันไม่มีธรรม ก็จะทุกข์ ล้ำจนวันตายเหมือนกันเห็นไหม จิตใจที่มีธรรม จะสุขล้ำจนวันตาย จิตใจที่ไร้ธรรมก็จะชอกช้ำจนวันตายเหมือนกัน เพราะนั้นแล้วต้นไม้ที่มันขาดน้ำ มันขาดแร่ธาตุสารอาหารปุ๋ยอย่างเงี้ย มันก็ขาดสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปบำรุง มันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉา ไม่นานวันมันก็ต้องผุพังสลายตายในที่สุด หักโค่น พอตายไปแล้วก็ไม่สามารถเอาลำต้นมันมาทำประโยชน์ ทำบ้านทำเรือนทำเป็นไม้ขื่อไม้แปรไม้เครื่อง หรือว่าเอามาทำอะไรได้ คนเหมือนกันเมื่อมันมีชีวิตอยู่นี่แล้ว มันไม่มีคุณงามความดี ไม่มีศีลมีธรรม ไม่มีบุญกุศลซึมซาบเข้าสู่ใจ ในขณะมีชีวิต วันไหนตื่นเช้าขึ้นมาก็จะหน้าบูดหน้าบึ้งตึงเครียดนั่นเอง มานั่งกับหมู่พวกพ้องพวกเพื่อนฝูงเขายิ้มใส่กันก็จะหน้าบึ้งตึงเครียด เขาเรียกว่าตื่นเช้ามาเอาขี้ทาหน้า <laughs> ใช่ไหม เอาอะไรขี้อะไรทาหน้า ขี้โลภ ขี้โกรธ ขี้หลงใช่ไหมล่ะ ทาหน้า เนี่ย